จะต้องเป็นประชากรที่อยู่ในออสเตรเลียไม่ต่ำกว่า สิบ ปี อย่างน้อย ห้า ปีเนี่ยคุณจะต้องไม่ไปอาศัยอยู่ที่อื่น อายุในการจ่ายอยู่ที่ หกสิบห้าถึงหกสิบเจ็ด ปีขึ้นไป ออสเตรเลียเองก็ต้องมีการพิสูจน์รายได้และทรัพย์สินเหมือนกับระเบียบใหม่ที่ไทยเราทำขึ้นเหมือนกัน
Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับต่วย ภคพงศ์ อุดมกัลยารักษ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sum Up นะครับ ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดกับผมต่วย ภคพงศ์ อุดมกัลยารักษ์นะครับ อย่าลืมนะครับ เราพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สองทุ่มเป็นต้นไปทาง Connect the Dot นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะครับ Spotify Podcast นะครับ Connect the Dot เติม S แล้วก็ ที เอช ด้วยนะครับ ผมอย่าลืมติดตามนะฮะ เราก็จะมีเรื่องราวเศรษฐกิจนะฮะ ธุรกิจนะครับ ที่เล่ากันอย่างง่ายๆนะครับ สบายๆ แล้วก็คุณก็จะได้เข้าใจได้มากขึ้นด้วยนะครับ วันนี้เรื่องที่เรามาพูดคุยกันครับคุณผู้ชมครับ เป็นเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับ คุณผู้ชมคงจำได้ว่าช่วงรอยต่อครับระหว่างรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วก็รัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสิน สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามันมีระเบียบของกระทรวงมหาดไทยที่ออกมาใหม่ครับ นั่นก็คือมีการกำหนดหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใหม่ แต่มีข้อสำคัญอยู่ข้อหนึ่งครับที่คนพูดถึงกันเป็นอย่างมากนั่นก็คือว่าจะต้องพิสูจน์ว่าเป็นผู้ที่มีรายได้ไม่เพียงพอกับการยังชีพหรือถ้าเราพูดกันภาษาชาวบ้านก็คือว่าคุณจะต้องพิสูจน์แหละว่าคุณจน เพราะที่ผ่านมาการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนับ สิบ สิบ ปีนั้น จะให้สิทธิ์กับผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ถ้าคุณไม่ได้รับเงินบำนาญ ถ้าคุณไม่ได้รับจากประกันสังคม คุณจะได้รับเงิน หกร้อย บาททุกเดือนโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะเป็นตามขั้นบันไดตามอายุที่เพิ่มขึ้น ซึ่งแน่นอนครับ มันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาว่าถ้ารัฐยังต้องจ่ายเงินแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆน่าจะมีปัญหาในเรื่องของงบประมาณปัจจุบันสังคมไทยเราเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อกระทรวงมหาดไทยออกประกาศแบบนี้ออกมาหลายคนเอาล่ะ วันนี้เราคงไม่วิพากษ์วิจารณ์นะฮะในเรื่องของเชิงการเมือง แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเราไปสังเกตไหมครับว่าในต่างประเทศเนี่ยเขามีการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หรือว่าการดูแลผู้สูงอายุอย่างไรบ้างนะครับ ไปเริ่มกันที่ออสเตรเลียครับออสเตรเลียนั้นเป็นประเทศที่มีประชากรผู้สูงอายุ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากประชากรทั้งหมด ยี่สิบสาม ล้านคน ออสเตรเลียเป็นประเทศหนึ่งครับที่มีการดูแลผู้สูงอายุ แล้วก็มีสวัสดิการที่ดีด้วย โดยวิธีการจ่ายนั้นนะครับก็คือมาจากตอนที่เราทำงานตอนที่เราแข็งแรงอยู่เนี่ยนะฮะ รัฐก็มีการเก็บภาษีไทยเราก็ทำแบบนั้นเหมือนกันครับ แต่วิธีการของออสเตรเลียจะจ่ายเบี้ยชราภาพให้โดยจำแนกตามประเภทคนชราโสดและมีคู่ ซึ่งถ้าคนโสดได้รับเบี้ยมากกว่าครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อ สอง สัปดาห์ แล้วก็มีค่าพลังงานอีก สิบสี่จุดหนึ่ง ดอลลาร์ ซึ่งตามระเบียบล่าสุดนะครับ ที่ทีมงาน Connect the Dots เรามีการค้นหาข้อมูล มีการบวกเพิ่มมาอีก สามสิบเจ็ดจุดห้า ดอลลาร์ต่อ สอง สัปดาห์ครับ รวมๆแล้วต่อปีนึงเนี่ยนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบสี่ บวกกับ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อปี ส่วนคนที่มีคู่ครับ ก็จะได้รวมกันอยู่ที่ หนึ่งพัน หกร้อยสี่ ดอลลาร์ และค่าพลังงานอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ดอลลาร์ครับ แล้วก็บวกเพิ่มอีก ห้าสิบหกจุดสี่ ดอลลาร์ ต่อ สอง สัปดาห์ ทำให้รวมแล้วนะครับ ได้ปีละประมาณ สี่หมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บวกกับอีก หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหกจุดสี่ ดอลลาร์ครับโดยเกณฑ์การจ่ายของออสเตรเลียนั้นนะครับคุณผู้ชมครับก็คือจะต้องเป็นประชากรที่อยู่ในออสเตรเลียไม่ต่ำกว่า สิบ ปีอาแสดงว่าถ้าคุณเป็นคนที่แปลงสัญชาตินะครับหรือว่าคนที่ทำงานแล้วคุณได้สัญชาติออสเตรเลียคุณจะต้องเข้าสู่เงื่อนไขนี้อย่างน้อย ห้า ปีเนี่ยคุณจะต้องไม่ไปอาศัยอยู่ที่อื่นอายุในการจ่ายอยู่ที่ หกสิบห้าถึงหกสิบเจ็ด ปีขึ้นไปออสเตรเลียเองก็ต้องมีการพิสูจน์รายได้และทรัพย์สินเหมือนกับระเบียบใหม่ที่ไทยเราทำขึ้นเหมือนกันก็คือว่าถ้าเป็นคนโสดต้องมีรายได้ไม่เกิน สองพันสามร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ต่อ สอง สัปดาห์และรายได้ทุกดอลลาร์ที่เกินจาก สองร้อยสี่ ดอลลาร์ต่อ สอง สัปดาห์จะถูกคิดมาหักเบี้ยชราภาพที่ได้ ห้าสิบ เซนต์ต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ถ้าไม่เกิน สองร้อยสี่ ดอลลาร์ต่อ สอง สัปดาห์ก็ไม่หักเลยหรือถ้าเป็นคู่อาศัยอยู่ด้วยกันจะต้องมีรายได้รวมต่อ สอง สัปดาห์ไม่เกิน สามพันห้าร้อยหกสิบแปด ดอลลาร์ครับส่วนที่เกินจาก สามร้อยหกสิบ ดอลลาร์จะถูกหักจากเบี้ยชราภาพ ห้าสิบ เซนต์ต่อ หนึ่ง ดอลลาร์แล้วก็หากไม่เกิน สามร้อยหกสิบ ดอลลาร์ก็จะไม่ถูกหักเลยทีนี้ครับรายได้เฉลี่ยของออสเตรเลียต่อคนเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณคนละ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อ สอง สัปดาห์นั่นหมายความว่าถ้ามีรายได้ต่ำกว่ารายได้เฉลี่ยก็เข้าเกณฑ์ได้รับเบี้ยแล้วนะครับในส่วนของการประเมินรายได้คนชราโสดที่มีบ้านเป็นของตัวเองมีทรัพย์สินไม่เกิน สามแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐหากไม่มีบ้านเป็นของตัวเองอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐครับส่วนคนชราที่อยู่เป็นคู่หากมีบ้านต้องมีทรัพย์สินรวมไม่เกิน สี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐครับแล้วก็หากไม่มีบ้านเป็นของตัวเองไม่เกิน หกแสนเก้าหมื่นสามพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐนอกจากเบี้ยชราภาพแล้วนะครับคนชราหรือว่าผู้สูงวัยหรือผู้เกษียณเนี่ยนะครับก็จะสามารถรับสิทธิประโยชน์อื่นๆจากทางภาครัฐด้วยนะครับอย่างเช่นเรื่องของส่วนลดการรักษาพยาบาลการดูแลด้านสุขภาพเงินสนับสนุนสำหรับผู้ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลแล้วก็เงินสนับสนุนผู้ดูแลด้วยนะครับอ่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างของออสเตรเลียไปดูทางแถบยุโรปบ้างครับคุณผู้ชมครับไปที่สวีเดนกันบ้างสวีเดนถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่มีสวัสดิการรัฐที่ดีที่สุดในโลก ปัจจุบันสวีเดนมีผู้สูงอายุที่ สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับจากจำนวนประชากร สิบ ล้านคน สวีเดนเองเป็นประเทศที่มีการสนับสนุนให้ทุกคนเตรียมพร้อมสำหรับการเกษียณและใช้ชีวิตยามชราด้วยตัวเองได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นสวีเดนก็เลยมีกองทุนบำนาญมากมายแต่แน่นอนว่ารัฐก็มีสวัสดิการที่มาช่วยเหลืออย่างเต็มที่ด้วยนะครับโดยในส่วนของสวัสดิการของผู้สูงอายุที่เริ่มได้รับตั้งแต่อายุ หกสิบสอง ปีขึ้นไปแต่จะได้เงินบำนาญรับรองนะหรือว่าการันตีเพนชั่นเนี่ยนะครับเมื่ออายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเท่านั้นและต้องอาศัยอยู่ที่สวีเดนเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปีแต่ถ้าอยู่น้อยกว่านั้นจะได้บำนาญส่วนนี้น้อยลงและตอนที่รับสิทธิ์จะต้องอยู่ในสวีเดนอย่างน้อย สาม ปีหรือประเทศในเขตเศรษฐกิจยุโรปหรือว่า อี อี เอ แต่ก็ต้องอยู่ในสวีเดนอย่างน้อย หนึ่ง ปีด้วยกันนะครับนอกจากนี้ครับสวีเดนเองเวลาที่เขาจะจ่ายบำนาญรายได้เนี่ยเขาจะหัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อปีแล้วก็สมทบกับเงินจากนายจ้างด้วยรวมทั้งภาษีอื่นๆที่ถูกนำมาจ่ายให้หลังเกษียณซึ่งขึ้นอยู่กับรายได้แต่ละคนอาจจะจ่ายให้ตั้งแต่เดือนละ หนึ่งหมื่น ถึง สองห หมื่นสองพันห้าร้อย โคโรนาครับสำหรับผู้ที่อยู่ในสวีเดนแล้วไม่เข้าข่ายในการรับบำนาญใดๆเลยเนี่ยนะแต่เป็นพลเมืองสวีเดนสวีเดนเองก็จะมีการสนับสนุนด้านการจัดหาที่อยู่อาศัยแล้วก็การเงินให้กับผู้สูงอายุนะครับซึ่งเมื่ออายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปจำนวนเงินที่ได้ก็ขึ้นอยู่กับรายได้ทรัพย์สินค่าที่อยู่แล้วก็สถานะด้วยนะครับแต่ไม่ใช่แค่เงินเท่านั้นนะครับแต่ว่าทางรัฐเนี่ยก็จะดูแลเรื่องอะไรบ้างเรื่องของสุขภาพการรักษาโรคนะตามเงื่อนไขของแต่ละเขตการจัดหาที่อยู่อาศัยรวมถึงบางครอบครัวก็ได้เงินสนับสนุนในการดูแลผู้สูงอายุด้วยนะครับและด้วยเงื่อนไขที่น้อยมากๆของสวีเดนครับคุณผู้ชมครับก็เลยทำให้สวัสดิการของรัฐเนี่ยเข้าถึงประชากรได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ต้องตบมือให้อะคุณผู้ชมครับและประชาชนของสวีเดนเองก็พร้อมที่จะจ่ายภาษีเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เพราะสุดท้ายแล้วอย่างไรก็ตามนะครับรัฐบาลของสวีเดนก็จะมีการดูแลตอบแทนพวกเขาเป็นอย่างดี นี่คือตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นนะว่าสวีเดนเองนั้นเป็นประเทศที่ทำไมถึงมีสวัสดิการที่ดีติดอันดับจะเรียกว่าอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้และดูแลผู้สูงอายุเป็นอย่างดี เราไปออสเตรเลียแล้วนะเราไปสวีเดนแล้วนะครับมาใกล้ๆเอเชียบ้างดีกว่าญี่ปุ่นบ้างครับญี่ปุ่นเองเป็นประเทศที่ขึ้นแท่นสังคมผู้สูงอายุมีประชากรผู้สูงอายุถึง ยี่สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนประชากร หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปด ล้านคนและเป็นที่หนึ่งของโลกคุณผู้ชมสังเกตไหมว่าประเทศอื่นที่เราพูดไปสองประเทศเมื่อกี้นี้จำนวนเปอร์เซ็นต์ผู้สูงอายุเนี่ยยังไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ญี่ปุ่นเนี่ยจะถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วของจำนวนประชากรเวลาคุณผู้ชมดูโฆษณานะฮะสินค้าต่างๆเวลาที่เป็นเรื่องของสุขภาพญี่ปุ่นเองก็จะโฆษณาว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีอายุที่ยืนยาวโดยคนญี่ปุ่นตั้งแต่อายุ ยี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปีทุกคนจะต้องจ่ายเงินประกันตนเพื่อเป็นบำนาญพื้นฐานนะฮะโดยจ่ายในกรณีพิการชราหรือว่าเสียชีวิตประมาณคนละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบ เยนต่อเดือน ก็จริงๆแล้วถ้าเรียกจะคล้ายๆประกันสังคมบ้านเราเนี่ยนะครับจะจ่ายต่อเนื่องอย่างน้อยสิบปีและเมื่ออายุ หกสิบห้า ปีครับก็จะรับเงินบำนาญส่วนนี้ราวปีละ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน เยนบวกลบตามจำนวนเงินสมทบที่จ่ายรายได้การยกเว้นการจ่ายจากเงื่อนไขพิเศษอื่นๆซึ่งก็สามารถขอรับบำนาญได้เร็วขึ้นตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปก็ได้นะครับแต่จะได้น้อยลงเพียง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเรทที่จะได้หรือเอาอย่างนี้ ถ้าคุณยังมีสุขภาพยังมีเงินที่พออยู่ได้คุณยังไม่จำเป็นต้องรับตอน หกสิบ หรือ หกสิบห้า ก็ได้ครับสมมติคุณคิดว่าคุณจะรับบำนาญตอนอายุ เจ็ดสิบห้า ปีก็จะได้รับเพิ่มขึ้นนะครับเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของเงินที่จะได้หากเริ่มรับตอนอายุ หกสิบห้า ปีและนอกจากนี้ก็ยังมีแผนบำนาญเสริมที่ให้เลือกจ่ายเพิ่มอีก สี่ร้อย เยนต่อเดือนนะครับตอนรับบำนาญจะได้เรทเพิ่มต่อปีอีก สองร้อย เยนคูณด้วยจำนวนเดือนที่จ่ายเพิ่มมาด้วยนะครับ เพิ่มเติมครับก็คือว่าญี่ปุ่นเองครับเขามีเรื่องของการประกันดูแลระยะยาวนะครับที่ญี่ปุ่นได้นำมาใช้ตั้งแต่ปี สองพัน เป็นสวัสดิการส่งเสริมคุณภาพและดูแลชีวิตผู้สูงอายุแบบระยะยาวที่ดูแลตั้งแต่กลุ่มผู้มีอายุตั้งแต่ สี่สิบ ถึง หกสิบสี่ ปีและ หกสิบห้า ปีขึ้นไปโดยงบประมาณในส่วนนี้จะได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งนะครับหากจากเงินบำนาญกับเงินจ่ายเบี้ยด้วยคุณผู้ชมครับสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนอกเหนือจากที่ผู้สูงอายุเนี่ยจะได้รับเงินบำเหน็จบำนาญแล้วญี่ปุ่นเองก็ให้ความสำคัญเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า คนที่มีอายุสูงวัยหรือพอแก่ตัวลงคุณผู้ชม ไม่ใช่ว่าอยู่บ้านเฉยๆตื่นมาไม่รู้จะทำอะไรการจัดหางานทำที่เหมาะสมให้กับผู้สูงอายุซึ่งแม้ว่ารายได้จะต่ำกว่ารายได้เฉลี่ยแต่รู้สึกว่ามีอะไรทำตื่นมาชีวิตมีความหมายฝึกสมองฝึกคิดฝึกได้พูดได้คุยได้อะไรต่างๆชีวิตยังมีคุณค่าก็ทำให้ประชากรผู้สูงอายุไม่ใช่แต่รอรับเงินบำเหน็จบำนาญอย่างเดียวแต่ก็จะเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนสังคมต่อไปได้ด้วยนะครับผมเอาละครับวันนี้ที่เรายกตัวอย่างมาเนี่ยนะสามประเทศเนี่ยนะครับในแต่ละประเทศเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีระเบียบแล้วก็หลักเกณฑ์ในการดูแลคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุที่แตกต่างกันไปแต่สิ่งสำคัญที่ทีมงาน Connect the Dots มองให้ความสำคัญและเราเอาเรื่องนี้มาพูดทั้งในเรื่องของเชิงบทความแล้วก็ในการนำเสนอของ Sum Up คืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมหัวใจสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของความมากความน้อยมันขึ้นอยู่กับเรื่องของการครอบคลุมและเข้าถึงประชากรผู้สูงอายุได้มากที่สุดเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครถูกทิ้งในวันและในวัยที่ลำบากทั้งนี้นะครับการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุของไทยเนี่ยนะครับก็แน่นอนก็คงจะต้องรอรัฐบาลใหม่ก็คือรัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสินจะมีการปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์ของกระทรวงมหาดไทยที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เคยทำไว้เนี่ยเปลี่ยนไปหรือไม่แต่ยังไงคงเปลี่ยนแน่ๆล่ะทำไมถึงเรามั่นใจแบบนั้นรู้ไหมคุณผู้ชมเพราะว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการถกเถียงกันมาก คนที่คัดค้านก็มีในขณะเดียวกันรัฐเองก็บอกครับว่าการแจกเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้น แจกไปแล้วถ้าเกิดเป็นจ่ายให้กับคนที่รวยอยู่แล้วคนที่มีฐานะล่ะและยังต้องใช้งบประมาณของประเทศที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเราน่าจะมีประชากรประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านคนเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นสังคมสูงวัยแล้วแต่เมื่อเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งคุณก็ต้องทำตามนโยบายที่ทำให้คนส่วนใหญ่ในประเทศพึงพอใจแล้วไม่มีเสียงบ่นเสียงด่าเสียงว่าอย่างนโยบายเรื่องนี้แน่นอนฮะมันก็ไปแตะกับผู้สูงอายุ มันก็ไปกระทบกับฐานเสียงของผู้สูงอายุที่ในอนาคตก็จะมีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆตามสังคมผู้สูงวัยนั่นเองนะครับผมมันมีการประมาณการเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่เป็นผู้ดูแลคณะกรรมการผู้สูงอายุเนี่ยจะยังต้องจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบเก่าใช้งบประมาณถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวเพราะปัจจุบันเราให้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหกร้อยบาทคูณสิบสองเดือนก็คือเท่ากับเงิน เจ็ดพันสองร้อย บาทถามตัวเราครับว่าถ้าเราแก่ตัวไปแล้วเราได้เงินหกร้อยบาทต่อเดือนเราสามารถใช้จ่ายอะไรได้บ้างและมันพอยังชีพไหมดังนั้นความจำเป็นที่จะต้องวางแผนในเรื่องของการเกษียณอายุก็จำเป็นอีกเรื่องนึงครับแน่นอนเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราก็ต้องพูดถึงรัฐบาลแล้วก็ราชการว่าจะเตรียมการในสังคมสูงวัยไม่ใช่แค่เรื่องของการจ่ายเงินเท่านั้นระบบสวัสดิการไปจนถึงเรื่องของโรงพยาบาลหรือแม้แต่การอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงวัยที่กำลังจะมีมากขึ้นมากขึ้นในอนาคตเพราะขณะนี้สังคมไทยเราเป็นสังคมผู้สูงวัยแล้ว ดังนั้นเงินงบประมาณก็จะต้องมีการนำมาใช้มากขึ้นเอาละครับและนี่คือ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดกับผมต่วย ภคพงศ์ อุดมกัลยารักษ์นะครับอย่าลืมติดตาม Sum Up ได้นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มเป็นต้นไปทาง Connect the Dot นะครับในทุกช่องทางของเรานะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมต่วย ภคพงศ์ อุดมกัลยารักษ์สวัสดีครับ